อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลากระพงหาง90นะคะ ตรงตาตรงหัวนะ80ปลากระพงตัวนะคะ ค่ะ จะเอาราดพริกหรือไม่ราด เอาราดหรือไม่ราด ไม่ราด ไม่ราดนะคะ ไม่ราดมีแค่น้ำปลาพริกนะคะ เป็นปลากระพงสดเลย
เอาสองถุงละ50
ใช่ใช่50พอ
ให้เด็ก
อ่ะอันดาใส่เสร็จแล้วเอาถาดวางข้างล่างก่อน ถาดมา วางนี้มาให้ย่าแล้วก็เอาปลาใส่ถุงให้ป้าก่อน
ป้าติ๋มว่างผัดปูใส่ถั่วถุง
ค่ะค่ะ ไม่ลืมค่ะเดี๋ยววันนี้ทำไม่ให้ขอโทษค่ะ
สั่งไว้ก่อน
วันนี้ไม่ลืมไม่ลืม
ทอดมันไม่มีนะคะวันนี้
ทอดมันมีค่ะมีอยู่นี่หน่อยนะมาเอาไปก่อนได้ไหมคะ
แล้วเอาสองชิ้นได้ไหมคะ
มาหยิบไปก่อนนะคะเอาสองชิ้นก็ได้ค่ะหยิบไปเลย
เดี๋ยว
เนี่ยไม่ว่าไม่อะไรอ่ะ
ชิ้นไหน
หยิบไปเลย เพราะว่ามันไม่
เอาไปสองชิ้นเอาสองชิ้นพอ
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้านจะคนเพราะเดี๋ยวไม่ได้กินแกงเราต้องจกมาก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
ปอเปี๊ยะไส้อะไรเหลือปอเปี๊ยะเป็นไส้ไก่กับไส้ไก่อร่อยค่ะกะหรี่ก็อร่อยนะคะ
นี่ พี่ต่ายเอาไปสาม
กะหรี่ใช้ได้เลยอ่ะเพราะว่าผัดผงกะหรี่สกูก็ไส้
ไปสามก็ได้คนจะได้หมด
ไอ้นี่เลย
ไม่ใช่ แล้วที่สอง
ข้าวถ้วยหนึ่ง
อ๋อโอเค
จานนี้
แล้วหนึ่งสามไง
นี่ถ้วย
ตังเลย
ถ้วย 92ชิ้น180
ดาคงไม่ได้กินค่ะ
เดี๋ยวมารอบสองเดี๋ยวรอบสองนะ
แกง
เอา
อะไรสั่งเขาเลยค่ะ
ไม่ได้ ไป
ปอเปี๊ยะ
แกงเลยอันนี้
อะไรจ๊ะ
จ้ะ
ปอเปี๊ยะอะไร
อันนี้
ปลาหมึก
190 100กับ190อันนี้50พอ นะพริกตังแล้วผิดด้วย นี่มันทอดมันเมื่อเช้าใครสั่งว่าทอดมัน โอ้ทอดมันปลาหมาโอ้จะไหนมากแล้ว ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวมีกี่อันละอันดาดูสิทอดมันมีกี่อัน
แม่ปลาสลิดตัวเท่าไหร่แม่
เขาจะมี60ค่ะทอดมันมีกี่อันลูกมีไหม
หมดแล้ว
มีเหลือไหม
หมดแล้ว
พูดไปแล้วเดี๋ยวเย็นอันนี้อันเดียวนี่ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนว่าเอา เดี๋ยวโดนด่า ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แกงหมู
เนื้อก้อนน่ะพอดีเขาสั่ง20ก้อนน่ะมันเหลือเท่าไหร่แล้วก็เขาคงเอามาขายเดี๋ยวถ้ามีแล้วเดี๋ยวถุงใส่ไว้ให้ เอาถุงใส่ไปสิ
ระเบิดลง
อ่ะหยิบถุงอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมีแล้วใส่ให้
ระเบิดลงแน่ไปเดี๋ยวใส่ถุงเอง
นะเดี๋ยวโดนแน่
ระเบิดลง
เดี๋ยวโดนแน่แน่ ตัวเล็กกินอะไรกันลูกเอาข้าวไหม
โต๊ะเอากลับบ้านได้ไหมครับ
เอากลับบ้านได้ที่ถามอะเพราะว่านึกว่าเอาข้าวจะให้มาตักข้าวเอากลับบ้านเอาอะไรนึกเลย
อิ่มแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
โอ้ปลาหมึก
จะเอาลูกชิ้นด้วยนะเนี่ยปลาหมึก มามีอะไรว่ามา
เอา ฉันเอาผัดสตอกุ้ง
ได้
จ้ะ
สตอกุ้งหนึ่งที่แล้วก็
แล้วก็กุ้งเท่าไหร่จะโต๊ะ
กุ้ง75พอ มา ยกมา
กุ้งฉันเอาสามแล้วกัน
ได้ค่ะกุ้ง3ตัวสตอกุ้ง1นะคะ ได้
แล้วก็ปลาหมึกด้วยโต๊ะเนี่ย
ค่ะปลาหมึกที่ไป80เขาขาย85 นะ
ตัวเท่าไหร่ครับ ได้ ใส่กันล้อ
เดี๋ยวแต่ก็รอค่ะขอบใจมาก
มาจาก
ยำไข่ปลาดุก
มาจากหนองจอกเลยโต๊ะ
ท่านทำ
เออแล้วมั้ยได้
ละขอบคุณมากขอบคุณมากมาก
เออ
ขอบคุณมาก
ปูถุงหนึ่งแล้วก็ผัดปลาหมึก
อันนี้นะ แล้วก็วาง
สั่งเขาก็สั่ง ถ้าสั่งข้าวก็ ถุงหนึ่งผัดปูถุงหนึ่ง มาทันพอดี
อันนี้นะคะแล้วก็อันนี้2ตัวนะคะ
ได้
ค่ะจะได้ลดไปให้ไม่ได้ช่วยเขาลด หนูรอเดี๋ยวนะหนูกินข้าวไหม หนู เดี๋ยวเป็นอะไรไปกินข้าวตักข้าวนะจะได้เอามันกุ้งใส่ให้หนู นะ
ใช่
ผัดข้าวอะไร
อันดากุ้งที่75นะลดเหลือให้พี่หน่อยอันนี้ที่ตัวละ80 2ตัว นะ อันนี้ อันนั้นชิ้นละ80กับ90 บาท แบบเอาตายแล้วตัวหนึ่งขายยังไม่ถึง200เลยกินนิดเดียวเหรอไปทอดกินเองเลย แหม หนู
มีสองอย่างเหรอครับ
หนูนะหนูนะ ครบไหมลูกขาดอะไรอย่าง
ราดข้าวครับ
เอาไปใช้นี่เขาสิไม่ได้อยู่เฉยๆนี่
สตอกุ้ง
ขาดอะไรนะ
ราดข้าวใช่ไหม
ไม่
มันมีสามอย่าง
มีขาดสตอที่หนึ่ง
มีกุ้งมีปลาหมึกมีสตอ
ค่ะตกลง
ก็ไม่สั่งจะสั่งราคาก็สั่งเลย
รอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทำให้ ใส่ถุงซ้อนให้ ตัวเล็กนะขอบใจมากนะแวะมาข้างในมีเย็นตาโฟให้กิน ไอ้นั่นไปแล้วใช่ไหมไอ้ขายน้ำแข็งน่ะ
ไอ้นี่ยังอยู่
ลุง ลุง
โน่นโน่นมะละหนึ่งอัน
มาละ แล้วก็
แล้วก็ไอ้ไข่อะไร
ไข่ปลาดุก
ไข่ปลาฉลามเนี่ย
ไข่ปลาฉลาม1ถุง มะละ1อัน
แล้วก็ข้าวเปล่าถุงนึง
ข้าวเปล่าตักเองได้ไหม หนู
ได้
มาหนูเอาถุงไม่ตักข้าวเปล่า นี่นะหนู มะละ
แล้วก็เนี่ย ยำเหรอ
จ้ะยำไข่ปลาดุกมาจ้ะ
475
มาอย่าเกิน10 โมง ของยังมี แล้วหลัง10 โมงนี่ของไม่มี
มีมะระแล้วก็ยำไข่เหรอ นะ
ใกล้ๆแล้วก็ไอ้ข้าวที่ตักไว้นั่นใส่
ก็สั่งเพิ่มไปดิ
จ้ะใส่อะไร ใส่มันกุ้งใช่ไหม
กุ้งกะลี
กุ้งกะหรี่ได้
กุ้งกะลี
อันนี้ใส่ถุง นะ แล้วก็ยำไข่ถุงหนึ่ง จ้ะ ขอบคุณนะคะเอาถุงไปอีกใบสิลูกเพราะไปไกลอ่ะเอาถุงใหญ่ให้พี่เขาหน่อย
อ๋อ
ไปไกลไม่ใช่อะไรหรอกลำบาก เดี๋ยวมันเผื่อมันไปรั่วไปอะไรอะลูกจับดีๆนะเพราะมันจะเกเรก็คือกุ้ง เขาจะเกเรหน่อย
อ่าจ้ะ
นั่นละ ใส่ให้พี่เขานะบักไปไกล ส่ง
ที่นี่อะไรเนี่ย
ยาสักกันรอค่ะขอบคุณค่ะ เสร็จ ใส่ถุง มีอันนี้60 50นะทั้งหมด160 บาทค่าข้าวนี่ไม่คิดนะเรียบร้อย
ปูผัดถั่ว
เดี๋ยว หนู ปลาหมึกถุงหนึ่งกับอะไร ต้องผ่าไก่นะค่ะ ค่ะ ปลาหมึกหนึ่งถุงแล้วก็ต้มข่านะคะ
โอ้
ส่งลุงนะ อันดาส่งลุงเนี่ย
106
จะ ลุงเดินขึ้นมา ลุงเดินขึ้นมาให้หลัง
160
เออ ขึ้นเลย เดี๋ยวใส่ให้เลย
ค่ะป้าติ๋ม
สวัสดีรอเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้นะใส่ถุง ได้เลย
รอนานๆเดี๋ยวกลับให้เยอะ
ไม่มีค่ะวันนี้ อ่ะอันนี้นะ
สองอย่าง
ของพี่ของหนูได้เลยค่ะป้าติ๋มค่ะ101 101พอดีนะคะลุงเทียมา
อ้าวปูผัดถั่วปูผัดถั่ว
ปูผัดถั่ว70แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็เอาต้มข่าไป
ต้มข่า50ปูถั่ว70อ๋อ อันนี้ปูถั่ว
แล้วก็เอาปลานี่
ต้มข่าผัดปลา
เอาต้มข่าก่อน
แล้วก็ผัดปลาใช่ไหม
เอาผัดปลา
ค่ะ
ผัดปลา โอ้ ต้มข่า
ราดข้าวมาตักข้าวนิดนะคะ ราดข้าวมาตักข้าวให้แม่ค้าหน่อยนะคะ
เดี๋ยว เราจะ
ใส่ถุงใหญ่มาเลยลูก ใส่ถุงใหญ่ครับแม่ของหนูมีอะไรลูกนึกว่ามาด้วยกัน
มาด้วยกันขอทายหน่อยนะจ๊ะป้าติ๋ม
ขอบคุณมาก ขอบคุณขอบคุณ มาส่งมานี้170 บาทอ่ะเอาแกไปนู่นละ170นะคะ จะทานข้าวอะไรไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนไกรศรีวันนี้นะครับ เราก็มาหาป้าติ๋มตักแกงนะครับ วันนี้เราก็จะซื้อนี่ไปเลยมาเป็นกับข้าวนะครับ เป็น ผัดปลาหมึกเนาะแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่สองอย่างนี้จุกให้ทายว่าถ้วยนี้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คอมเมนต์ว่าถ้วยนี้เท่าไหร่ และนี่นะครับอีก3อย่างที่เราซื้อกลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นกุ้งกระเทียมนะครับ นี่ตัวเบิ่มเบิ่มเลย ให้ทุกคนดูนะครับ ฉ่ำๆเลยก็เป็น3ตัวนะครับ ตัวละ75 บาท นี่เลย secret ของโต๊ะติ๋มเลยนะครับ คือผัด กะปิสตอกุ้ง secret 2ตัว นี่ถุงละ100 บาทครับ ต่อมาก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ นี่ปลาหมึกยัดไส้ฉ่ำๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆบุ้มๆตัวละ65 บาทนี่ อร่อยน่าดูนะครับ นี่ทุกคนดูครับ นี่ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับ
ในถ้วยในถ้วยอ่ะ
ที่เราสั่งมาในถ้วยนี่ให้ดูใกล้ๆ นะครับ ให้ทายถ้วยนี้เท่าไหร่คอมเมนต์มาเลยนะครับ
คืออะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นผัดปลาหมึก ช่ำๆตัวเบิ่มๆอร่อยอร่อยเช้านี้นะครับ ใครผ่านมานะครับ ก็สามารถแวะมาหาป้าติ๋มได้นะครับ ที่ถนนไกรศรี
ใครก๊อปบ้าง
นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ